นะ
นะครับผมเสาโทอัจฉริยะครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เตรียมตัวมาประมาณสิบวันได้ครับ
อืมอันนี้เรามาแทน
ใช่ครับ
รู้ตัวกี่วันเขาแจ้งมากี่วัน
ก็ประมาณเกือบสิบวันได้ครับ
อืมเรามีรายการอยู่ไหม
ก็ก็เพิ่งมารู้ตอนที่เขาบอกว่าแรกจะต่อยยี่สามเนี่ยรู้รู้ช่วงช่วงนั้นแล้ว
อืม อ๋อเราก็เลยซ้อมอยู่รอวันนู้นแต่อันนี้ก็เลยเพิ่งบอกว่าเปลี่ยนให้มาวันนี้แทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็เลยก็ซ้อมอยู่ปกติแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เลยโอเคมาวันนี้ก็มาวันนี้เลย
ครับ
อืมเราก็ซ้อมอยู่ที่เดชรัตที่เดิม
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ให้เก้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับฝีมือครับ
อืมวันนี้เราต้องมาเจอกับ
หยกมรกต
เคยต่อยกันไหม
เคยครับสองครั้งครับ
สองครั้งเลยตอนที่ก่อนที่เราจะหยุดไป
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเป็นไงตอนนั้น
ก็ชนะครั้งแพ้ครั้งครับ
อ๋อก็คือเหมือน
แต่ไฟต์ล่าสุดแพ้ที่อยู่สมาคมชาวปากใต้
อ๋อไอ้ที่ไปต่อยวันนั้น
ใช่ครับ
ก็เลยแพ้ไปวันนั้นวันนั้นแพ้กันแบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่า
ก็น่าจะแพ้เบียดยกห้าครับไปล้ม
อืมไปอ๋อไปพลาดล้มอ๋อมันกลางแจ้งด้วยเนาะ
ใช่
ก็เลยพลาดไปวันนั้นต่อยกันอยู่เวทประมาณร้อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ก็เวทเดิมเลย
ครับผม
อืมแล้ววันนี้คิดว่ามาล้างตาก็ได้ไหม
นะฮะเดินเดินบนเวทีครับ
<laughs> แล้วนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดหนึ่งจุดสอง
โอ้ยสบายสบาย
ครับผม
อืมแล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
อยู่นี่ครับ
อ่าวรังสิตนี่ทั้งสองไฟเลยใช่ป่ะเป็นไงตอนนั้นสองไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แพ้สองไฟต์ครับ
ผลเพิ่งกลับมาเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ร่างกายเป็นไงคิดว่า
ก็โอเคครับ
เต็มร้อยนะ
เป็นร้อยครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมมาแจ้งเกิดได้แล้วนะเออไม่เกิดมาตั้งแต่กลับมานี่มันไม่ไหวละต้องเอาคืนแล้วนะ
ครับผม ไม่เป็นไร ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเรานี่หลักร้อยบวกคนจังหวัด
ร้อยกว่าแล้วบอก นนท์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับนะ
ก็ช่วยเป็นใจเป็นกำลังใจให้เสาโทด้วยครับก็คืนนี้เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่วงสองอ่าวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณครับอ่า
ครับผม ครับ